สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ผมธนวัฒน์ กิดา มาแนะนำโช้คยี่ห้อ YSS นะครับ ต้องขอบคุณบริษัท YSS ประเทศไทยจำกัดที่สนับสนุน และก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิป ช่วยกดติดตามกดแชร์ต่อนะครับ ผมมั่นใจว่าช่างส่วนมากแล้วนะครับ รู้จักโช้คยี่ห้อ YSS เพราะว่าปัจจุบันบริษัท YSS ประเทศไทยจำกัดนะครับ YSS ประเทศไทยจำกัดเนี่ยประสบความสำเร็จในตลาดโลกในเรื่องของโช้ครถมอเตอร์ไซค์ก็มีโช้ครถยนต์ก็มีนะครับ ช่างที่สนใจในเรื่องของโช้คยี่ห้อ YSS นะครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมธนวัฒน์ กิดา ผมยินดีที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติม บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าจะติดต่อรับข้อมูลช่องทางทางไหน ติดต่อเข้ามาที่ผมได้ครับ โช้ค YSS เป็นโช้คที่มีคุณภาพระดับโลก บริษัท YSS ประเทศไทยจำกัดเนี่ยได้ผลิตโช้คซึ่งณปัจจุบันเนี่ยประสบความสำเร็จในตลาดโลกนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ช่างทั้งหลายนะครับ ซึ่งรู้จักอยู่แล้วแต่อาจจะไม่รู้ว่าจะติดต่อเอาข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของโช้ค YSS จากที่ไหนครับวันนี้ผมมาอาสาเป็นตัวกลางระหว่างช่างกับบริษัท YSS ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ผมธนวัฒน์ กิดาตามหมายเลขโทรศัพท์ มีทั้งระบบ One to Call แล้วก็ To Move นะโช้ค YSS เป็นโช้คที่ประสบความสำเร็จทั้งในประเทศไทยและตลาดโลก ท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเข้ามานะครับ ผมยินดีที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับโช้คยี่ห้อ YSS นะครับ ซึ่งมีครบคำว่าโช้คในรถมอเตอร์ไซค์บริษัท YSS ผลิตโช้คและอุปกรณ์ครบทุกรายการครับสำหรับวันนี้เรื่องโช้คก็คงมีฝากท่านไว้ในต่อไปผมจะนำสินค้าอะไหล่มอเตอร์ไซค์มาแนะนำเพิ่มเติมในหมวดสินค้าอื่นๆครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดแชร์ กดติดตามและส่งต่อคลิป แบ่งปันให้กับช่างด้วยกัน สวัสดีนะครับ